พระเกียรติคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในด้านวิทยาศาสตร์จึงเป็นที่ยอมรับและปรากฏเด่นชัดแก่บรรดานักปราชญ์ตลอดจนนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ปลื้มเอ่ยปลื้มนักแล้วเมื่อประชาคมดาราศาสตร์ในระดับสากล ผู้ศึกษาด้านสุริยุปราคา พร้อมใจกันยกย่องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยการกล่าวถึงสุริยุปราคาเต็มดวงในครั้งนั้นว่าเป็น King of Siam's Eclipse ณ ห้วงระยะเวลาแห่งปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ประทับอยู่ที่บ้านว่ากอแห่งนี้เป็นระยะเวลาถึงเก้าวัน จึงได้เสด็จกลับกรุงเทพมหานคร ความดิบเถื่อนทุรกันดารในครานั้น แม้จะมิอาจบ่อนทำลายพระวิริยะอุตสาหะได้ หากแต่ความดิบเถื่อนนั้นยังเต็มไปด้วยภัยร้ายของไข้ป่ามาลาเรีย เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมายังพระนคร ทรงพระประชวรด้วยพระโรคไข้มาลาเรีย พระองค์เริ่มมีพระอาการประชวรจับไข้ และทรงตระหนักพระองค์ดีว่าอาการประชวรของพระองค์ในครั้งนี้คงจะไม่หาย และแล้วดวงใจของประสบกนิกรชาวไทยในครานั้นก็แทบแหลกสลายเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตลง เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตรงกับเดือน สิบเอ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำปีมะโรงจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ขณะพระชนมายุ หกสิบสี่ ปี สิริรวมเวลาเสวยราชย์ สิบเจ็ด ปี ห้า เดือน ยี่สิบเก้า วัน แสนอาลัยไทยทั้งชาติสุดโศกสัน เกินจะกลั้นน้ำตาร่วงระรินไหล สะอื้นร่ำคร่ำครวญหวนอาลัย พระภูวนัยลาลับดับชีวี ดังระวีดับแสงแฝงความเศร้า กันแสงเคล้าสลดโศกทุกถิ่นที่ ทรงเสด็จสู่สวรรค์มั่นภักดี สดุดีพระจอมเกล้าเจ้าแผ่นดิน ความโศกสลดปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย ในความสูญเสียเหลือทิ้งไว้เพียงคุณค่าแห่งพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณ จวบจนวันผ่านเวลาเปลี่ยนพระมหากรุณาธิคุณยังอยู่คู่ล่า และเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติให้เทิดทูนพระเกียรติยศแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็น พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ทั้งนี้ได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติยศที่พระองค์ท่านได้สร้างคุณค่าแก่วงการวิทยาศาสตร์ไทย แก่ประเทศไทยอย่างหาที่สุดมิได้ เกริกเกียรติประกาศบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในหลักการให้ดำเนินโครงการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และนอกจากพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการวิทยาศาสตร์ไทยแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงคุณอนันต์ต่อผืนแผ่นดินไทย ด้วยพระราชกรณียกิจสำคัญที่มีต่อการสร้างสรรค์ชาติไทย ทั้งในด้านวรรณคดีศาสนาที่ได้ทรงเอาพระทัยใส่ทำนุบำรุงเป็นอย่างดี และที่สำคัญยิ่งคือพระราชกรณียกิจด้านการทูต ทรงยึดนโยบายผ่อนสั้นผ่อนยาวมาใช้กับประเทศมหาอำนาจเป็นพระองค์แรกในสมัยรัตนโกสินทร์ ทรงปรับเปลี่ยนจารีตประเพณีอันเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศและการเดินเรือ เปิดความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกอย่างกว้างขวาง ด้วยพระปรีชาสามารถอันทำให้ไทยสามารถดำรงเอกราชอยู่ได้จนทุกวันนี้ และแสงอันเรืองประพัดจรัสจ้าในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ยังคงจรัสงามเหนือผืนแผ่นดินหว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แม้ผ่านคืนวันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีของปรากฏการณ์สุริ